นี่ เลยเด้อ
ลุยเลยครับ
นี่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 สวยมาก
เปิดก้อนเปิดก้อน
นี่จ้ะ เดี๋ยวเอาหญ้าออกก่อนจากเพื่อนก่อน กันเลย กำลังขึ้นนี่เห็นไหมนี่
นี่ เต็มเลย
เต็มเลยกำลังขึ้นก็ตั้งหลาย
แมน
มืออื่นมาเก็บแต่เช้า นี่พี่น้อง สวยมาก เก็บเลย นี่แกะแกะแกะ สวัสดีจ้าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องด้วยจ้า
สวัสดีครับ
พบกับช่องของน้องอิ๋วด้วยจ้าพี่น้องจ้าคลิปนี้พาพี่น้องมาเก็บเห็ดขอนจ้ามาเห็ดขอนขนพ่อแม่พี่น้อง นี่จ้า มันสิขึ้นนำขอนไม้ยางเลยจ้าพี่น้องที่เพิ่นโค่นซุมื้อนี้หายากเลยจ้ะโอ้ยไปฟิบึ้ง
อืม
นี่ ซุมื้อนี้หายากเลยจ้ะเพราะว่าเพิ่นเวลาเพิ่นถอนต้นยางอ่ะเพิ่นโค่นต้นยางเพิ่นสิเพิ่นสิถอนโคนเพิ่นพร้อมก็เลยบ่ค่อยมีเห็ดขอนให้กินจ้ะ นี่ โชคดีมากอันนี้เพิ่นบ่เพิ่นบ่ถอนขอนเพิ่นออก เห็ดขอนไม้ยางด้วยจ้ะ ขึ้นน้ำไม้ยาง อื้อหือแบบนี้อ่อนๆ
นี่นะออนเลยนี่
นี่พี่น้องถ้าเพิ่นอ่อนนี่พี่ฟิล์มเพิ่นสิเป็นดอกสีม่วงเลยเด้อันนี้ถือว่าบ่อ่อนปานใด ฝนตกเพิ่นก็ขึ้นแล้วจ้ะพี่น้อง ผู้อีกขอนหนึ่ง อืม อันนี้แก่แล้วนะ
ขึ้นหลายดี
ได้อยู่จ้ะนี่ ขึ้นฮอนแม่ติ๊กเลยพ่อพี่น้องถ้าแม่นไผติดตามแม่ติ๊กเพิ่นเคยพาเก็บตะกี้นานตั้งนานแล้วแหละ ดอกสีม่วงเต็มขอนเลยเพิ่นอ่อน เอากระสอบเพิ่นเลือกไปใส่ นี่ เอาไปแกง คือเห็ดบดบ้านเฮานี่แหละจ้ะ อืมบ่ได้มาเบิ่งนี่พี่ฟิ นี่ดิเพิ่นโอ้เพิ่นมาเก็บอยู่
ครับ ว่าเขาเจ้ามาเก็บอยู่เนาะ
หอย แม่นจ้ะมีหอยเพิ่นเก็บอยู่บ่ได้มาเบิ่ง
นี่
เสียง นี่นก ธรรมชาติขนาดบรรยากาศนี่ เอาได้หมดเลยนี่ อืมพอให้พี่น้องเบิ่งนี่ ไหนก็ได้เก็บเลยเห็ดกับแก้
เชื่อ อ๋อให้กับแก
เห็ดกับแก้หรือว่าเห็ดแคลง ภาคใต้เพิ่นเอิ้นเห็ดแคลง
เป็นน้อยๆอยู่เต็มหมดเลยเนาะ
แม่นจ้ะมาพาพี่น้องย่างเบิ่งถ้าเจอขอนไม้ยางก็ย่างไปเบิ่งล่ะพี่ฟิล์มมันสิขึ้นน้ำขอนไม้ยางแหละ เห็นแต่ไกลๆผู้บ่รู้อ่อนหรือแก่ มามา นี่เด้พี่ฟิล์มอ่อนๆเลย สวยมาก
อุ้ย
นี่จ้ะ
อืมดอกอ่อนเพิ่นเป็นสีจั่งซี้
อืม ดอกอ่อนนี่ค่ะเป็นแบบนี้แหละจ้ะ ดึงเอาเลย อิ๋วเราอยากได้แต่แบบนี้ได้จ้ะ ดอกอ่อนๆเพิ่นเห็ดขอนขนนี่เด้คือสิมีขนเห็นปะ <laughs> สมชื่อเนาะ
แม่น
มันจะบอก อืม อืม ป๊าดขึ้นมาพี่ฟิ ป๊าดทำไมพี่น้องเบิ้ง
โอ้ยเต็มเลย
อุ้ย พี่ฟิล์ม เยอะมาก
ป๊าด
พี่น้องมาเบิ้งทาง
อืม
ขาวหมดเลย เนี่ยเห็นบ่ <laughs> บ่ได้มาเบิ่งเนาะ อันนั้นอยู่เก็บอยู่บ้านป้าตุ่มเลยจ้ะพี่น้องบ่ค่อยได้มาบ้านป้าตุ่มอันนี้แก่หมดแล้วนี่เลือกเอา มันมาก็เลยพากันมาเบิ่งเพราะว่ามื้อนั้นเห็นขอนไม้ยางไว้ก็เลย คิดว่าฝนตกมื้อนี้ก็เลยพากันมาเบิ่งนะจ๊ะ นี่ เลือกเอา เลือกเอา เอาไปมก ใส่รสดีเยาะๆใส่ผักอีตู่เอ็ดเจลส้ม ไปพี่น้องอร่อยมาก ไป
ป๊าดงามคัก
นี่นี่นี่แบบนี้จังว่างามพี่ฟิล์ม อุ้ย
ป๊าด
นี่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 สวยมาก
เปิดก่อนเปิดก่อน
นี่จ้ะ เดี๋ยวเอาหญ้าออกก่อนจากเพื่อนก่อน โอ้ เต็มเลย นี่หมูนี่เต็มสิบให้สิบเลยจ้า ป๊าดอลังการ กันเลย กดไลค์กดแชร์เพื่อนไผ่เคยกินนะจ๊ะนี่ เพื่อนไผ่เคยกินแน่ แล้วก็ เพื่อนไผ่มีเมนูแนะนำน้องอิ๋วก็แนะนำมาได้เลยเด้อจ้ะน้องอิ๋วก็เคยเอาไปกินแต่มกแต่แกงนี่แหละ เอาไปแกงใส่หน่อไม้ใส่ไข่มดแดงผักหวาน เหมือนเฮ็ดบดบ้านเฮา นี่ ไป โอ้โห พ่อพี่น้อง
อ่าสวยมาก
สวยมาก นี่เอามาใกล้ๆเลย นี่จ้ะ นี่นี่นี่สวยมากนี่จ้ะอ่อนๆพร้อมนี่ กำลังขึ้นนี่เห็นไหมนี่
นี่ เต็มเลย
เต็มเลยกำลังขึ้นก็ตั้งหลาย
แมน
มื้ออื่นมาเก็บแต่เช้าต้องมาตอนเช้าๆเพราะพี่น้องถ้ามาตอนสายๆค่ะเพื่อสิเก็บอะเพิ่นใหญ่เร็วเฮ็ดชนิดดี
เอาเลยน้องอิ๋ว
นี่สวยมาก อืมจ้ะ ดึงเอาง่ายกว่าเด้อพ่อพี่น้อง นี่ ใช้มีดบอง่ายเด้อ พี่ สวยมากเลย มาเบิ่งคอนนี่ อืม พ่อพี่น้องถามว่าเยอะไหมเยอะมากเลยเด้อจ้ะเบิ่งขาวเต็มขอนเลยเบิ่งดูนี่ นี่จ้ะ แต่ว่าเพิ่นแก่เขาต้องเลือกเอา
แมน
เห็ดชนิดนี้ข้างแก่กับบ่แซ่บเด้อจ้ะ สีเหนียว เยอะขนาดนี้ค่ะมีสิทธิ์เลือกแต่จริงๆกินได้หมดเลย ถ้ามันหลายเขาก็เลือกเอา ติดยานี่แหละ ดอกเห็ด อืม ตัวอ่อนๆเพื่อสิ ดอกสีม่วงๆดอกจ้ะ นี่ อันนี้แก่เบิดนี่เห็นบ่นี่ แก่เบิดแหละ มาเห็นช้าเกินมื้ออื่นต้องมาแต่เช้าๆไปเลย นี่เขาจะได้อ่อนๆ อืม
อืมได้อยู่นี่ชุดนี้
อันนี้เอาได้นี่จ้ะ
แมนงามงามอยู่ โอ้ย
นี่ ขึ้นมาตั้งช่อเลย บ่ โอ้ยโอ้ย
อืม
อ่อนๆเลย น้องอิ๋วอยากเก็บนานแล้วเพราะว่าเคยได้กินน้ำแม่ติ๊กนานนานแล้วจ้ะ เพิ่นบ่ค่อยเฮ็ดหามันขึ้นง่ายอยู่แค่ได้มีขอนไม้ยางแต่ว่าซุมื้อนี่ค่ะ ช่อนี่ซุมื้อนี่เวลาเพิ่นโค่นต้นยางเพิ่นสีเพิ่นสิถอนโคนออกนำเพื่อนพี่น้องถอนเผาซุมื้อนี้ด้วยบางคนเพิ่นก็ใช้แมคโครเนาะในการในการถอนแบบนี้เพิ่นก็สิบ่ทิ่มโคนไว้แบบนี้มันก็เลยหายากเพื่อนพี่น้องน้อยมากที่เวลาเพิ่นโค่นต้นยางแล้วเพิ่นสิทิ่มโคนไว้แบบนี้
แม่น
เฮ็ดก็เลยบ่ค่อยได้กินจ้ะเฮ็ดชนิดนี้ ไป นี่ไปพี่น้อง เห็นบอกโอ้ยอันนี้เดี๋ยวน้องอิ๋วเปิดก่อนเด้อแป๊บนึงจ้ะ โอ้ยนี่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 
อืมเต็มเลย
อันนี้เอาได้ทั้งขอนเลยพี่ฟิล์ม
ป๊าด
นี่ โอ้ยอลังการ คุณฮอนแม่ติ๊กอีหลีได้นี่เพราะว่าแม่ติ๊กเด้อเป็นคนที่ เพื่อนเคยพาเก็บนะตะกี้นะเพื่อนพี่น้อง เฮ็ดขอนชนิดนี้แหละ เก็บตอนหันอู้ยเก็บนำ แม่ติ๊ก เอากระสอบมาใส่กันเลย นี่แกะแกะแกะ ให้พี่น้องเปิดเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ขาวจุนพูน เอาได้ทั้งขอนเลยอันนี้อ่อนทั้งขอนเลย เป็นชั้นเป็นชั้นอยู่จ้าพี่น้อง อ่อน ฮาดนะ อันนี้แก่แล้วด้วยนี่
สีเป็นสีเหลืองเข้มๆเนาะ
จ้ะ หลายเพื่อนพี่น้องเลือกเอาได้เลย เมื่ออื่นมันก็ขึ้นอีกนี่มันขึ้นไวจ้ะ ขึ้นขึ้นไว เป็นเฮชชี่ที่โตเร็ว อีกคนนึง กำลังขึ้นเห็นปะ เลือกเอาแต่ตัวอ่อนๆ ยิ่งถ้าฝนตกแล้วใหม่ๆนี่พี่น้องมาเก็บได้เลย สีอ่อนมาก อืม ป๊าดพี่ฟิล์มเบิ่งกำลังขึ้นนี่นะโอ้ยพี่ฟิล์มเบิ่ง นี่นะ
อืมเต็มเลย
แม่นจ้ะอันนี้คือเพื่อนกำลังขึ้นเด้อเดี๋ยวค่อยมาเอา
ต้องมาที่เศร้าเลยแหละบัดนี้
แม่นจ้ะ นี่ นี่ดึงออก อันนี้ อือหือ ดอกใหญ่มาก เอาไปเลย โอ้ย เป็นเห็ดที่เยอะมาก คันได้ขึ้นแล้วก็ได้ ช่อนี้แก่เกิน ในกล้องอาจสิเบิ่งแบบสวยได้จ้ะพี่น้องแต่ว่าน้องอิ๋วเบิ่ง มันแก่เกินก็บ่ได้เอาแต่บางดอกดอกใหญ่ก็บ่ได้แก่เกินนี่ก็ยัง นี่เอาได้จ้ะ อืม สะออนเนาะมันกำลังขึ้น
แม่น
ถ้าได้เก็บมาเฮ็ดชนิดนี้ค่ะสิเยอะมาก เฮ้ยหาคุณเลยแก่หมดแล้วยังเลย แก่ไปแล้ว แก่หมดแล้วเอาบ่ได้เลย
ป๊าด
แก่จัดเลยอันนี้
งามเนาะถ้าว่าเอาได้นี่เนาะ
แม่นจ้ะเสียดายนะ นี่เลือกได้อยู่ อันนี้เอาได้อยู่จ้ะ อืม เบิ่งเพิ่นขึ้นนี่นะพี่ฟิล์ม เชื่อเพิ่นกำลังขึ้นเต็มไปเบิด เชื่อกำลังขึ้นเยอะมาก
อืม
มาเก็บนี่ ดึงเอาเลยพี่ฟิล์ม เลือกเลือกเอาจ้ะ แกะไปละ นี่พี่น้อง สวยมาก เก็บเรื่อยๆเลยพี่น้องจ๋าเยอะมาก มันเต็มตะกร้าเลยนี่แป๊บเดียว นี่ มันเยอะมาก สะออนดอกเห็ดเนาะ
แมน
อ่อนๆงามๆ
อืมสวย
สวยมาก
งามครับ
ยังอ่อนๆอยู่หมดเลยได้นี่พ่อพี่น้อง กดไลค์กดแชร์กันรัวๆงานนี้ เลยเด้อ
ลุยเลยครับ
เก็บฟินฟิน บรรยากาศมื้อนี้ก็เป็นอึมครึมเด้อจ้าพี่น้องเบิ่ง เป็นอึมครึมบ่ค่อยฮ้อน หรือว่าเป็นนำเฮามาแต่เช้าๆบ่ หาเลาะแต่เช้าๆเป็นบ่ค่อยฮ้อน โอ้ทางพวกก็มีมีหมดเลยพี่ฟิล์ม มีทั่วเบิดเลย สวยมาก โอ้ย มีแต่ขอนอลังการเท่าไหร่พี่ฟิล์ม
แม่น
นะ
เบิ่งนี่
แบบนี้ละงามกว่าหมูนี่ เพิ่นอันนี้ สีม่วงอ่อน
คุณน่ะ ติดมา
เหนียว อืมแมงตอมตา ปาดเห็นแบบนี้อ่อนด้วยนี่พ่อพี่น้อง มันต้องเบิ่งแบบบอกบ่ถูกเหมือนกันมันมันสิเป็นขนขนเป็นอ่อนๆจ้ะ
เอาได้เบิดเลยเด้นี่เนาะ
แม่น ไปพี่น้อง อันนี้แก่แล้วเด้อจ้ะนี่แก่แห้งแล้วแต่ข้างบนนี่เอาได้หมดเลย
เดี๋ยวไปเลย
จักสิจักสิไปทางไหนก่อน บางเทื่อก็ได้ อืม อ่อนๆเลย อืม อืมเพิ่นอยู่ในร่องไม้นี่พี่พิม จ้าพี่น้องผลงานของเราทั้งหมด เต็มตะกร้าจริงๆ
เต็มตะกร้าเลย
จริงๆหันเพิ่นขึ้นก่อนหน้านี้แต่ว่ามันแก่เบิดปะเบิดของพี่น้องเอาหมดบ่ได้ถ้าให้เอาจริงๆหันตะกร้าบ่พอใส่ดอกจ้ะ
แม่นครับ
<laughs> กำลังขึ้นก็เต็มเบิดเลยเดี๋ยวมื้ออื่นข้าวมาเบิ่งแต่เช้าเนาะ
แม่น
อ่ะคลิปนี้ก็ลาพี่น้องก่อนก็แล้วกันเด้อจ้าได้ของอยากของกินแซ่บๆแล้วมื้อนี้ได้เฮ็ดคอนคนอ่อนๆเลยเต็มตะกร้าจ้ะ เอาไปแกงเอาไปมกเอาไปเอ็ดหยังเอาไปนึ่งเด้อจ้ะ ได้ทุกเมนูเลย ลาพี่น้องก่อนก็แล้วกันเด้อจ้า
เอาละครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงส่ำนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องอิ๋วพี่ฟิล์มและก็ครอบครัวในการทำคลิปต่อไปนำเด้อครับ แล้วพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า